สิบแปดศูนย์ mustang สีดำสิบสองแปด C K U เก้าสองเจ็ด Active House Stopping Server เจ็ดศูนย์เจ็ด
เลี้ยวซ้ายลงใต้นะครับ
เอสี่แปดศูนย์เก้าสองเจ็ดลิขซ้ายตะวันออกลงใต้ เก้าสองเจ็ดจะถึงฟิกเวสนิวในสามสองหนึ่งเข้าฟิกเวสนิวทางตะวันออก
หนึ่งสองไฮเวย์ห้าห้ายังไม่มีอะไร
สิบแปดศูนย์เป้าหมายเก้าสองเจ็ดศูนย์มาที่สันฟอสทางตะวันออก
พ่วงตรงโรงงานเก็บขยะ
เป้าหมายเก้าสองเจ็ดเข้าเขตโรงงานแล้วไฮเวย์ห้าเตรียมมาตรการต้านฝูงแกะ
หนึ่งสองรับทราบ หนึ่งสองถึงเก็บสันแลนด์แล้วระวังตะข่าย ตะข่ายป้อมชันแล้วห้าหนึ่งศูนย์กิฟสันแลนด์
เป้าหมายเก้าสองเจ็ดเข้าตามแผนแล้วเริ่มต้อนฝูงแกะเลย
รับทราบ หนึ่งสองมาจากตำแหน่งแล้ว
หนึ่งสองยิงเป้าไปแห่งกิฟสัน
เก้าสองเจ็ดเข้ากิฟสันแล้วตัวตะข่ายเต็มๆเป้าหมายฝูงแกะหยุดนิ่ง
รับทราบจึงต้องเข้าจากตำแหน่ง เป้าหมายเก้าสองเจ็ดยิงปะทะฟูสปาดี้หนึ่งสองศูนย์หนึ่ง
หนึ่งสองเห็นเป้าหมายแล้วเดินเท้า กำลังเข้าใกล้ยาประชิดเจเซอร์ชาร์จ ตัวเป้าหมายแล้ว เป้าหมายเก้าสองเจ็ดดาวหนึ่งอีกคนหนึ่งไปทางสุดโอ๊กซเวลี่
รับทราบยืนยันเป้าหมายเก้าสองเจ็ดดาวแล้วสองคน
หนึ่งสองเผาพานะแล้ว
รับทราบทั้งหมดจีบัญชีกับธุรการปกติเสร็จสิ้นมาตรการต้านฝูงแกะ